Hello, my name is Dalak Peson. You can call me Noi. I study Faculty Political Science at Prince of Songkla University Patani Campus. ปัจจุบันนะคะยังมีวัฒนธรรมและความเชื่อที่ว่าชายเป็นใหญ่กว่าหญิง และผู้หญิงไม่สามารถเป็นผู้นำได้ดีกว่าผู้ชายนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในสังคมที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ และดิฉันขอยกกรณีตัวอย่างที่ดิฉันเคยไปศึกษา แล้วก็ทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของการบูลลี่ แล้วก็การ stop sexual harassment นะคะเอ่อดิฉันได้ scope ในเรื่องของสิ่งเหล่านี้ใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเจาะลงลึกนะคะ ซึ่งเราก็เห็นประเด็นตรงนี้ แล้วก็ได้ไปทำร่วมกับเด็กมัธยมใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ แล้วก็ มันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่เป็นที่มาของการเกิดความไม่เท่าเทียมทางเพศ เราไม่ได้จะหมายถึงแค่ แอล จี บี ที เท่านั้น แต่เราหมายถึงชายชายหญิงหญิง หรือว่า แอล จี บี ที คิว นะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ ดิฉันคิดว่าในสื่อในเรื่องของที่จะนำสื่อเทคโนโลยี หรือว่านวัตกรรมต่างๆนะคะ ผลิตออกมาเป็นสื่อเพื่อที่จะทำร่วมกับเด็ก แล้วก็ให้เด็กเข้ามามีกระบวนการส่วนร่วมในการเข้าใจความเท่าเทียมทางเพศ เราควรที่จะต้องปลูกฝังตั้งแต่นักเรียนในวัยมัธยม หรือว่าวัยมัธยมปลายนะคะ ซึ่งตรงนี้ดิฉันมองเป็นส่วนสำคัญว่า เราน่าจะสามารถพัฒนาได้อีกโดยสิ่งที่ดิฉันมีก็คือในการทำโปรเจกต์นี้อยู่ แต่แค่เรายังไม่ได้สานต่อไป เพราะว่าในเรื่องสิ่งเหล่านี้มันสามารถก่อให้เกิดความไม่เท่าเทียมทางเพศ คือเรื่องของการบูลลี่ เด็กก็จะถูกบูลลี่ต่างๆ เมื่อมีความ มีความเป็น แอล จี บี ที คิว หรือว่ามีความไม่เหมือนกันก็จะถูกบูลลี่ แล้วก็ทำให้เด็กคนนั้นรู้สึกว่าตัวเองไม่เท่าเทียมทางเพศค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการถูก stop sexual harassment ก็คือเมื่อฝ่ายใดเป็นฝ่ายที่อ่อนแอกว่า หรือว่าฝ่ายที่ถูกกระทำเป็นเหยื่อของการถูก ความรุนแรงหรือว่าการดูถูกต่างๆนะคะ อันนี้ก็เป็นที่มาของเรื่องของความไม่เท่าเทียมทางเพศค่ะ แล้วดิฉันก็สนใจในเรื่องของประเด็นหลากหลาย หรือว่าประเด็นครอบคลุมสังคมแต่อยากจะให้ลงลึกในของประเด็นสามจังหวัดมากๆค่ะ แล้วก็ ในเรื่องของภาคใต้นะคะ ก็อยากที่จะนำประเด็นเหล่านี้ไปศึกษางานเพื่อที่จะได้นำมาบูรณาการร่วมกันนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า ความเข้าใจในครั้งนี้หรือว่าโปรเจกต์ที่ได้ทำมาเนี่ยอยากที่จะสานต่อ แล้วก็มีความเข้าใจมากขึ้นเพื่อนำไปต่อยอดกับโปรเจกต์ที่ได้เคยทำไว้นะคะ ในเรื่องของการบูลลี่หรือว่า stop sexual harassment หรือว่าการถูกคุกคามทางเพศนะคะ ก็มองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญที่จะนำไปพัฒนาโดยใช้นวัตกรรมสื่อหรือเราอาจจะลงไปให้ความรู้แก่เด็กๆนะคะ ค่ะและเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆ ที่จะนำมาทำงานร่วมกันนะคะ ปัจจุบันเราเห็นกันอยู่ว่าสื่อนี้มีความหลากหลายมากทั้ง TikTok Twitter Instagram หรือ Facebook นะคะ mission เหล่านี้นะคะจะสามารถนำมาทำงานร่วมกับการสร้างความเท่าเทียมทางเท่าเทียมทางเพศได้ค่ะ เนื่องจากเรามีฐานของนักเรียนนักศึกษากันอยู่แล้วนะคะ ถ้าเรานำตรงนี้เนี่ยมาทำเป็น mission ต่างๆ มันน่าจะเกิด power มากๆ ในการเกิดการสร้างความเท่าเทียมหรือการอมองเห็นความเท่าเทียมทางเพศให้ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ